มิวจะพาทุกคนนะคะ ไปสวนนะคะแล้วนะคะ
มีใจสงสาร อย่าทำเรื่องงานดังมันดีเจอเลย
เดี๋ยวมิวจะไปหาหน่อไม้นะคะแล้วอากาศเย็นสบายมากเลยค่ะ เดี๋ยวมิวจะคุณแม่จะตื่นเต้นจะไม่ถ่ายมิวสิกแล้วนะคะตอนนี้จะ อุ้ยเราให้ถึงเพราะว่าจืดเนื้อแบบ น่ากินมากเลย ของขาก็กินได้นะทุกคนมันหอม เห็นไหม <laughs> บอกว่าคุณย่าบอกว่าวันนี้ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้มาที่สวนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องอาวุสโรสาวอาข่าค่ะ วันนี้นะคะมิวจะพาทุกคนนะคะ ไปสวนนะคะ แล้วก็จะไปหาหนอ แล้วก็จะไปทำ อาหารกินกันที่สวนนะคะ วันนี้พาคุณย่าไปด้วย แล้วก็มีคุณแม่นะคะ ทักทายคุณย่าหน่อย สวัสดีค่ะคุณย่า สวัสดีค่ะแอเหรอ
สวัสดีค่ะ
<laughs> วันนี้ไปไหนคะ ไปสวนค่ะเหรอ
ไปเถอะค่ะ
<laughs> วันนี้พาคุณย่าไปสวนนะคะ ดูคุณย่ายิ้มแย้มแจ่มใสเลย มีความสุขไหมคะคุณย่า มีความสุขไหมคะ
มีใจสงสาร เจอกับพ่อเรา
<laughs> อากากิเลย <laughs> อ่า นี่พาน้องๆเปซี่คุกกี้ไปด้วยนะคะ นี่ตอนนี้ก็เตรียมตัวพร้อมแล้วนะคะ จะไปหาหน่อไม้เพราะว่าหน่อไม้คุณแม่บอกว่าขึ้นเยอะมาก แล้วก็น่าจะมีเห็ดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่สวนกันไปหาหน่อไม้แล้วก็ไปทำกับข้าวกินที่สวนนะคะ วันนี้พาคุณย่าไปเปลี่ยนบรรยากาศปกติ คุณย่าก็จะอยู่ที่บ้านนะคะ ก็ไม่ค่อยให้คุณย่าไปไหน ให้อยู่ที่บ้าน แต่วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศไปทานข้าวที่สวนนะคะ แล้วเจอกันที่สวนค่ะ เออ ยังไม่ถึงสวนนะคะทุกคนแต่ว่าถึงที่จอดรถแล้วนะคะ ปกติเนี่ยมิวจะขับรถขึ้นไปนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ฝนตกแล้วก็ถนนก็ทางขึ้นสวนไม่ค่อยดีนะคะ ยังไม่ให้เขามาซ่อมเลยค่ะ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเห็นถนนก็ตกใจแล้วทุกคนนะเดี๋ยวมิวจะไปหาหน่อไม้นะคะ แล้วก็จะทำอาหารกินกันนะคะ ไปค่ะ ว้ายโอ้โก <laughs> ลมเย็นมากเลยทุกคนดูดูรอบๆวิวเอาว่าสนอวิวดูวิว หนูจ้าแล้ว โอ้โหสวยมากเลยนะคะ อากาศเย็นสบายมากเลยค่ะ เดี๋ยวมิวจะพาขึ้นไปดูสวนนะคะ นะคะ ไม่ค่อยได้มาอัปเดตสวนนี้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวมิวจะพาไปอัปเดตสวนนี้ด้วย ชื่อมาเพียว คนเพียว อาพีก็แข็งแรงนะคะพาอาพีมาเดินออกกำลังกายด้วย ดูทุกคนถนนมันเป็นหลุมแบบเนี้ยน่ากลัวมากเลยนะคะมิวก็เลยไม่ขับจะดีกว่าคุณย่าก็กลัวด้วย ไหวไหมคะคุณแม่
ไหวค่ะ
ดูทุกคนถนนแบบเป็นร่องลึกมากอ่ะไอ้มองไอ้มองอะไร
อืม
ดู เป็นร่องลึกมากเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็ถึงสวนแล้วนะคะนี่เป็นบริเวณสวนข้างบนดูจะรกๆหน่อยนะคะทุกคนเพราะว่ายังไม่ได้ตัดหญ้าเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกด้วยทักทายน้องกุ๊กกี้เป๊ปซี่แล้วก็เอ้ยไม่ใช่ดุกดิก <laughs> ดุกดิกสุดที่รักของน้องมิวสิกนะคะกี้ออนมากนี่พาน้องๆไปหาหน่อไม้ด้วยนะคะไม่เคยห่างจากมิวสิกกับคุณแม่เลยนะคะเนี่ยสามตัวเนี้ยไปไหนไปด้วยคือเหมือนกับว่าเป็นบอดี้การ์ดจริงๆ <laughs> ทุกคนรักทั้งสามตัวนี้มากเลยนะคะไปค่ะทุกคนเดี๋ยวมิวจะพาทุกคนไปหาหน่อไม้นะคะแล้วก็เดี๋ยวหาจะหาเห็ดด้วยไม่แน่ใจว่าเห็ดขึ้นหรือเปล่า เห็ดขึ้นไหม วิกาแฟก็เริ่มออกแล้วนะคะทุกคนดู โอ้เม็ดใหญ่นะแม่ดูสองใกล้ๆค่ะ
สีเหลืองอ่ะ
ดู
สีเหลืองอ่ะ
เม็ดใหญ่แล้ว สองใกล้ๆค่ะโอ้ชิเลจิงอ่ะคือบอกไหม
สีเหลืองถูก
คือบอกไหมชิเลจิงอ่ะก็ละตาเดียวเดี๋ยวอ่ะโป้จะพยายามไม่เนี่ยหรอ
อืม
ชิเลจิงอ่ะโอ้
สีเหลืองเนาะ
ต้นชาก็สูงแล้วนี่แม่
อืม
ตรงนี้มีมะม่วงหรือเปล่าโอ้ยมีลูกหนึ่งแหมซะนะ <laughs> ปลูกทุกอย่างเลยนะคะบนสวนข้างบนตรงนี้นะคะทุกคน โอ้เฮ้ยอันนี้เอาทู
เบียร์ถูกเบียร์ก็
เย้กุ๊กกี้กุ๊กกี้มานี่นู้นจะจะตัวสมดวงอ่ะมา
อืม
โอ้โหดูทุกคนไม่ได้มาไม่ได้มาที่สวนนี้นานนะคะ คุณแม่จะตื่นเต้นจะไม่ถ่ายมิวสิกแล้วนะคะตอนนี้จะไปถ่ายหนอแล้วนะคะ
เธอเจ็บฟังอ่ะจ้ะ บ้านเนี่ย
อุ้ยอันเนี้ยใหญ่มากเลยทุกคน โอ้ เดี๋ยว ตัดที่ขวางอันนี้ทิ้งก่อนนะคะ อุ้ยเห็นไหมทุกคนแม่มาดูใกล้ๆ เยอะมากเลยอ่ะ แล้วก็ใหญ่มากด้วยหูยใบกุ้งมันจะถุงอ่ะ ดูทุกคน เห็นไหม ใหญ่มากเลยดูเปรียบเทียบกับมือมิวสิกนะคะ นี่ เดี๋ยวเอาอันนี้ไปแกงนะคะ นี่วันนี้คือมาเอาด้วยแล้วก็มา ไปแกงเลยด้วยนะคะ ถ้าจะ อันนี้เป็นหน่อหวานนะคะ สดๆอร่อยแน่ๆ โอ้ยเราให้ถึงเพราะว่าเสียวตี โอ้ใหญ่มากเลยอะ โอ้โหเนื้อออกนิดนึง โอ้โหโอ้โห ดูดู ใหญ่มากเลยอ่ะ อันนี้คือกินทั้งครอบครัวนี่ก็โอ้โหกินไม่หมดนะคะต้องแบบทั้งหมู่บ้านญาติพี่น้องทุกคนมากินกัน ดูใหญ่มากเลย ไปเดี๋ยวมิวเอาสักสองหัวเนาะแม่เนาะ
อืม
สองสามหัวก็พอแล้ว เพราะว่ามัน วันนี้ วันนี้มิวกับคุณคุณย่าแล้วก็คุณแม่กินกันสองคนแล้วก็คุณพ่อด้วยสี่คนก็เอาไม่เยอะนะคะเอาแค่สองสองสามหัวก็พอแล้วนะคะ ดูสิ โคตรหัวถึงอ่ะ อันนี้ก็ใหญ่มากเลยนะคะ นี่นี่ต้นกาแฟสองต้น อ๋อ ต้องดูเนื้อ ต้องดูเนื้อ ดูทุกคน เนื้อแบบ น่ากินมากเลย <laughs> มองอะ ดู โอ้ยอยากกัดเลยอ่ะ โอเคสองหัวก็พอมั้งแม่หรือว่าต้องสามหัวพอกินไหม อันนี้หัว
Ti le de ga cha ja ya de.
อาเจอที่ถิ่มเลยอีก อันนี้เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะเดี๋ยวมิวจะเอา อีกหัวหนึ่งแล้วก็ หัวหนึ่งก็พอแล้วมั้งนะแม่เนาะพอกินแล้ว โอ้โห โอ้ยหุ่มเลย ทำอ้าไม่เอาอุ้มอะไรคือแบบเนื้อเยอะมากเลยค่ะทุกคนเนี่ย ดูทุกคนคือ ใหญ่มากแล้วก็เนื้อเยอะมากอ่ะ อันนี้เป็นหน่อหวานนะคะอันนี้อร่อยมากคืออันนี้คุณพ่อคุณแม่มาปลูกไว้ไม่ได้ขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่ว่าหน่อที่ขึ้นเองตามธรรมชาติก็มีค่ะแต่ว่าหน่ออันนี้มันจะเป็นหน่อหวานมันเป็นพันธุ์หน่อหวานเนาะแม่เนาะที่เรามาปลูกไว้ ตอนนี้ก็อยากขยายเหมือนกัน ดูเพราะว่าต้นต้นไผ่ของมันก็สวยมากเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนได้แล้วสามหัวเดี๋ยวไปทำกับข้าวนะคะ จะพาทุกคนไปกระท่อมนะคะแล้วก็เดี๋ยวมิวจะแวะเอาผักชีฝรั่งด้วยถ้ามาที่สวนนะคะทุกอย่างก็คือเราเก็บเอาที่สวนเลยนะคะไม่ได้ซื้อจากข้างล่างเลยนะทุกคนเนี่ยสิ่งที่มิวชอบก็คือสิ่งนี้เลยที่ เรารู้สึกว่าแบบคือบนดอยข้างบนน่ะมีทุกอย่างจริงๆนะคะที่แบบสามารถเอามาทำเป็นอาหารได้แล้วก็อร่อยด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้มาโชว์ทำแกงหน่อไม้ให้ทุกคนดูด้วยแล้วก็ทานข้าวร่วมกันกับครอบครัวนะคะไปค่ะ ไปไปสิไปแล้ว อันนี้ก็เป็น ใบบัวบกนะทุกคนใบบัวบกก็ขึ้นเองตามธรรมชาติเลยนะคะแล้วก็ผักชีฝรั่งก็ขึ้นเองตามธรรมชาติเลยแล้วก็สวยมากด้วย ดูผักชีฝรั่งสวยมากเลยนะคะ โอ้แม่เด็กเหมือนเธอ
Đẹp
ปะทุร้อยน้ำมือเหมือนผักชีฝรั่งเธอเลย
Ừ.
ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวไปกระท่อมกันค่ะ
ค่ะ
ส่วนอันนี้นะคะทุกคนก็เป็นดอกของข่านะคะเนี่ยต้นข่าอยู่นี่เลยแล้วก็กระท่อมเล็กๆจะอยู่ตรงนี้ เนี่ยเวลาจะทำจะทำอาหารอะไรก็แล้วแต่นะคะกระท่อมอยู่ตรงนี้ทุกอย่างคืออยู่รอบๆบริเวณกระท่อมหมดเลยนะคะดอกของกระท่อมเอ้ยดอกของกระท่อมอะดอกของข่าก็กินได้นะทุกคนมันหอม
ก็นั่นบีแต่ก็ดอง
ไปค่ะ ใส่แกง หน่อไม้ด้วยได้นะคะไปลองดูได้ทุกคน
No.
แล้วก็เดี๋ยวต้องเก็บ เอ่อชะอมด้วยนะคะชะอมก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้เลย จะเป็นกระท่อมเล็กๆนะคะ อันนี้แล้วนักคือผามึงอ่ะ ชื่อโอนี้จะคือผามึง ค่ะทุกคนเตรียมเสร็จหมดแล้วนะคะแต่สิ่งที่ต้องมีสำหรับแกงหน่อไม้ก็คือไม่มีอะไรมากเลยทุกคนเป็นผักสมุนไพรตามท้องถิ่นตามป่านี่เลยนะคะก็แกงหน่อไม้ฉบับอาบูซูลูสาวอาข่าก็มีใส่ ดอกข่านะคะดอกข่านี่สวยมากเลยแล้วก็มีชะอมมี ผักแคนะคะแล้วก็มีผักชีฝรั่ง แล้วก็มีพริกกระเทียมกะปิด้วยหน่อยนึงนะคะตามรวมกันนะคะและที่สำคัญขาดไม่ได้นั่นก็คือหน่อไม้นั่นเองค่ะทุกคนหน่อเนี้ยเป็นหน่อหวานด้วยนะทุกคนแกงออกมาเนี่ยอร่อยมากๆเลยเดี๋ยวมิวจะเริ่มทำแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยว <laughs> อาจู อาจูแจ็คพอตนะคะกำลังไต่ไต่ไต่กัน <laughs> อะไรเนี่ยจะกระดึบจะกระดึบไอ้ปะเจ้าปะเจ้าปะเจ้าห้ามฆ่านะแม่เออปัดทิ้งก็พอแล้วนะคะ
ปากกระดา
โอเคค่ะเดี๋ยวมิวจะเริ่มทำแล้วนะคะทุกคน น้ำเดือดแล้ว ข้าวเสร็จหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มิวและคุณย่านะคะ กับคุณแม่จะทานอาหารแล้วนะคะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ คุณย่าขึ้นมาที่นี่ค่ะ
表面呢？
<laughs> เยี่ยมเพียงอะไรเนอะก็แล้วนะ
你不要啊对吧？
คุณย่าบอกว่ามาเดินเที่ยวสวนวันนี้ดีใจมากๆเลยนะคะ
表面，靠得叫你表面。
一看白就没表啊。
ปกติอยู่ที่บ้าน มันก็เลยแบบไม่ค่อยได้เดินออกกำลังกาย ไม่ค่อยได้เดินชมแบบนี้นะคะ วันนี้ก็ได้เปลี่ยนบรรยากาศมาทานข้าวที่นี่
那还那还都钱呀，这皮年干啥人呢？
ลงเย็นนะ <laughs> บอกว่าคุณย่าบอกว่าวันนี้ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้มาที่สวนนะคะ ก็ เป็นพักกลางวันแล้วนะคะ จะทานอาหารแล้ว มีแกงหน่อไม้นะคะ แล้วก็มี ผักมีเต้าหู้ยี้ด้วยนะคะ คือกินบนดอยอ่ะกินกับน้ำพริกก็อร่อยทุกคน เดี๋ยวมิวกับคุณย่าแล้วก็คุณแม่จะทานข้าวแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่คอยติดตามชมเป็นกำลังใจให้น้องมิวสิกมาตลอดเลย